มานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Hi So Happening ในวันนี้นะครับจะมีอะไรที่เหลือหรูเลิศอลังการกันบ้างครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวของแฟชั่นจากแบรนด์ดังอย่างมองบลังมาฝากกันด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปอัปเดตกันเรื่องราวของมองบลังนะคะ มาอัปเดตกันเรื่องราวของสาวสวยที่เป็นเซเลบที่เรียกว่าทั้งสวยมากความสามารถแถมยังใจบุญมากๆค่ะ กับตอนนี้นะคะ การที่เธอได้รับรางวัลที่เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของเธอค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆรับต้นปีกันเลยค่ะ เพราะนอกจากจะหน้าตาสะสวยแล้วยังจิตใจดีไม่แพ้กันทำให้ไฮโซสาวอย่างคุณจี๊ดอสิตา ได้รับการเสนอชื่อในงานประทานรางวัลเกียรติคุณ พระกินรีคนดีคิดดีสังคมดีตามรอยพระยุคลบาทครั้งที่ 5 ประจำปี 2558 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ยังมีอีกเกือบ 10 รางวัลที่การันตีถึงความดี ทั้งรางวัลสตรีดีเด่นแห่งปี คนดีต้นแบบคุณธรรมไทย แถมเงินจากการขายของที่ระลึกใน asita eco resort ที่ amphawa ค่ะ เธอก็ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วยค่ะ
รายได้จากการจำหน่ายของที่ระลึก ซึ่งทำโดยคนในท้องถิ่นแก่ผู้ที่มาใช้บริการรีสอร์ทดังกล่าว โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ปีนี้เป็นรางวัลแรกค่ะ ก็รับมาเรื่อยๆ ก็ขอบคุณที่คนเห็นนะคือได้รางวัลแรกเลยก็เป็นนักธุรกิจดีเด่น นะคะ และอันนั้นรับจากท่านนายก แล้วเสร็จแล้วปีถัดไปถัดไปถัดไปก็จะเป็นสตรีดีเด่น Business Woman of the Year นะคะ แล้วก็ รางวัลอื่นๆ เยอะในเรื่องของ ให้กับสังคม ซึ่งพี่เป็นเจ้าแม่กิจกรรมทำเพื่อสังคมค่ะโอ้ยมากกว่า10อ่ะ เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ถึงแม้จะทำงานหนักก็ไม่ลืมที่จะให้กับสังคม และอย่างแม้กระทั่งพี่มีรีสอร์ทของตัวเอง พี่ยังทำแบบกิจกรรมเพื่อสังคมบ่อยมาก โดยเฉพาะคือพี่ เปิดขายของ souvenir คือของที่ระลึก รายได้จากการขายโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทุนเกล้าถวายพระเทพ อันนี้ก็ทำมาโดยตลอด และพี่เข้าเฝ้าทุกปีเลยนะคะเข้าเฝ้ามาเป็นเวลา 20 ปีแล้วจริงแล้วมีความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลที่ทุกคนให้มาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ตั้งแต่ใน 10 กว่าปีที่แล้วจนถึงรางวัลนี้ ซึ่งตรงนี้มันทำให้เราเป็นกำลังใจให้เราที่จะทำการกุศลนึกถึงสังคม คือจริงๆแล้วเกิดมาเนี่ยแต่เกิดมาพี่ก็คือตักบาตรทุกเช้าอยู่แล้ว มันทำให้ซึมซับว่าถ้าเรามีโอกาสในชาตินี้เนี่ยเราจะต้องทำบุญแล้วก็ให้กับสังคมกลับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนของเด็ก หรือคนแก่คนชราโรงเรียนนะคะ ก็ทำให้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เราได้ทำดีต่อไปเรื่อยๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆกับสังคมแล้วก็ทุกๆคนในสังคมด้วยนะคะ